เอาล่ะ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นรายการใหม่อีกแล้ว ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยว่า ผมเนี่ยต้องไปหาอะไรที่มันแปลกใหม่ที่นอกเหนือตัวผมแล้วนะครับ คือคอนเทนต์นี้เนี่ยขอพูดแบบเร็วๆเลยในการนะครับ คือก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยอยากจะไปหาของแต่งนะครับจากผู้คนที่เล่นอยู่ในณขณะนั้น โดยการที่ผมเนี่ยจะหาสุ่มห้องเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปขอของแต่งปืนเขา <laughs> ขอแบบดื้อๆเลยนะ แล้วก็ถามว่าปืนอะไรดีบ้างครับพี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาสอนแต่งนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมเนี่ยก็จะลองใช้ของแต่งถึงแม้ว่าจะดีหรือไม่ดีอะไรก็ตามนะครับ ผมก็จะไปลองใช้แบบจริงจังนะครับ อันนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าของแต่งที่ผมจะได้ แล้วก็ปืนที่ผมจะได้ใช้เนี่ยคือปืนอะไรนะครับ ลุ้นจัดแปลกดีนะทุกคน เพราะว่าโดยปกติแล้วมันก็จะเป็นปืนที่ผมแบบคัดสรรมาด้วยตัวเองใช่ป่ะ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมต้องไปสุ่มเอาเว้ยทุกคน ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น EP แรกมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์กันมานะครับ คลิปนี้ก็ขอสักประมาณถ้ามันเกิน18 ไลค์นะครับก็น่าจะมี EP 2 แล้ว <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองไปหาห้องกันดูดีกว่านะครับ
คิดแป๊บนึง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ชา
ครับ
ผม
อุ้ย
ผมเพิ่งซื้อรหัสเกมมาครับพี่ผมไม่
ฮะ ใช่เหรอเออเหี้ยของเต็มเลยเหี้ยปืนแดง19กระบอก
ผมขอของแต่งสักปืนหนึ่งได้ไหมพี่
พี่ได้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนแดง19
ปืนอะไรก็ได้ที่
พี่ถามไหมเนี่ยไอ
ปืนอะไรก็ได้ที่พี่ใช้กันนะครับ
เนี่ย
เอาปืนไหนเป็นหลักเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเอา
มึงดูของดูปืนเขาดิดู
ดีๆนะ แป๊บนึงมึงแป๊บนึงไม่แป๊บนึง
ของดูปืนเขาดิ มึงดูปืนเขาดิ
ไม่ไอ้หนูมึงอย่าพูดไอ้หนูมึงอย่าพูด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 แป๊บนึงอย่าพูดแป๊บนึง
ยังไม่พูดเลยนี่
เดี๋ยวแป๊บเดียวจำชื่อได้จำชื่อได้
<laughs> จริงๆผมคอนเทนต์เนี้ย
ชื่อใครอ่ะชื่อใคร
ไอ้เหี้ยคนดังไอ้เหี้ยคนดัง
ผมไม่คิดว่าผมจะมาแอบอะไรหรอกนะแต่ว่า
ใครอ่ะ
เอ๊ะใช่เหรอ
คือผมจะมาขอของแต่งจริงอ่ะผมจะเปิดเลยแล้วกัน
ใช่เหรอ มึงกูก็เห็นใน
มึงเปิดคอ
โอเคโอเคคือวันเนี้ยอยากจะมาทำคอนเทนต์ขอของแต่ง
มาที่แรก เฮ้ยกูว่าแล้วกูเจอจริงๆ
มึงดูดิเขาปิดสองข้อมูลเลยสองข้อมูล
เปิดแล้วเปิดแล้วขอของแต่งหน่อยขอของแต่งปืนหนึ่ง
พี่สวัสดีครับพี่ พี่สวัสดีครับ
ปืนอะไรก็ได้ที่
เหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัด
ใช้บ่อยอ่ะขอปืนหนึ่งได้ไหม
AK117 พี่
โอเค117แล้วครับได้ได้เดี๋ยวผมเซตแป๊บนึง
เฮ้ยดี พี่โคตรดีใจเลยพี่ผมติดตามพี่มานานแล้วพี่
มาขอของแต่งเซตหนึ่งของสำหรับ AK117 อะแต่งอะไรบ้าง
เอาของผมไปไหมพี่เอาผมไปลองใช้ก่อนไหมพี่
ได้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 
อีกูว่าแล้ว กูคุ้นชื่อแล้ว
เหนื่อยเหี้ยคุ้นๆอยู่ว่าเสียงคุ้นๆวะ
แม่งเปิดมาไปครั้งแรกไอ้เหี้ยแม่งเสียงหล่อเลยอุ้ยเหี้ยพี่ขนลุก
เดี๋ยวไปขี้ก่อนวะ
ขนลุกจริง ไม่ใช่พี่ ไม่เจอคนดังพี่เจอคนดัง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ขอของแต่งก่อนตอนเนี้ย
โอ้ยผมนั้นแชร์ไปให้แล้วพี่แชร์ไปทีมแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วพี่เอ้ยแชร์ปืนให้ตะกระบอกวะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคือตอนเนี้ยจะทำคอนเทนต์แบบว่าลอกของแต่งแล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย
พี่
โอเคพี่
อัดคลิปไปไหนพี่อัดคลิปไปไหนพี่ถ่ายคลิปไปไหน
ใช่ใช่ใช่โอเคตอนนี้ผม ก็จะใช้ loadout ของน้องคนนี้นะครับ แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับ คือผมจะคัดลอกไปที่ loadout ที่ 9 ไปเลยกันปะ
จำชื่อได้แล้วพี่เขาชื่อพี่เบส
โอเคนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น loadout ที่ผมลอกมาเรียบร้อยนะครับ
ผมรู้จริง
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันสักหน่อยแล้วกัน
เดอะเบส ช่องเดอะเบสช่องเดอะเบส
ผมไปติดตามพี่ไว้อะ
<laughs> ติดตามไปแล้ว
ผมเคยดูเฉยไม่เคยติดตามไม่
ช่องเดอะเบส
โหคือ
อยากติดตามนะ
ช่องเดอะเบสเดอะเบสจำได้เลยช่องเดอะเบส
โอเคเดี๋ยวขอต้องปิดแป๊บหนึ่งจากที่เห็นในตอนนี้นะครับ คือเขาเนี่ยจะใช้เป็นเซตเรื่องของน่าจะวางระเบิดเป็นหลักหรือไม่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดูจากของแต่งAK117 ในรอบนี้นะครับ คือเขาจะใช้เป็น perk Long Shot นะครับ คือมันจะเพิ่มระยะ damage มานะ แล้วก็มีตัวลำกล้องปืนนะครับผมที่เพิ่มระยะ damage เช่นกัน แต่จากที่เห็นแล้วอ่ะเหมือนน้องเขาเนี่ยจะใช้เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นเลยนะ เพิ่มระยะ damage แล้วก็ใช้เป็นความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ magazine เพิ่มมาอีก 18 นะครับ grip หลังก็เพิ่มความแม่นยำเอ้ยแต่ว่าของแต่งดูดีนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มระยะ damage นะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียเรื่องควบคุมอาจจะเสียการควบคุมไปเล็กน้อยนะครับแรงดีดอะไรแบบนี้นะทุกคนก็ต้องลองดูนะว่าเซต AK117 อันเนี้ยมันจะไหวหรือไม่นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ warm อะไรเลยอะกะว่าจะมาขอของแต่งแล้วก็จะไปลุยเองเลยไงแต่ว่า <laughs> น้องเขามาเป็น FC ขนาดนี้ผมก็ต้องแบบ เล่นกับน้องเขาแล้วว่าแล้วก็เล่นด่านวางระเบิดด้วยนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะมารีวิวด่านวางระเบิดด้วยดิโอเคยังไงก็ลองแล้วกันโอเคครับโอเคครับมาลองละของแต่งนี้น่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
FC ขอแท้
ในชีวิตด้วย ลงอย่าลืมลง YouTube นะพี่
ได้ลงแน่นอนลงแน่นอนแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นด่านวางระเบิดนะดิเราไปเอาโหมดอื่นเปล่าวันนี้จะมา น่าจะไม่ได้ยินละ
พี่เล่นอะไรพี่เล่นฟอนไลน์
ใช่ใช่อ้าวแล้วมาเล่นด่านวางระเบิดเนี่ยไหวไหม AK117 เซตนี้ไหวเปล่า
ไม่เป็นไรพี่เบส
รู้
ไม่เป็นไรพี่เบสพี่เบสอวยพร ให้ FC เลยพี่ว่าแบกพี่ด้วยบ้างเงี้ย
เฮ้ยเอาจริงเหรอเฮ้ยแบกด้วยงั้นอ่ะฝากด้วยฝากด้วย
เดี๋ยวที่เหลือมันจะจัดการ เดี๋ยวที่เหลือมันจะจัดการเองพี่
เย้ โคตรเทพ
ต้องตีอะไรนะตีเซเลปี้
ฝากหน่อยนะสไน
ตีที่สารปี้ของเรา
พี่ไปแล้วพี่ลอง AK117 ละ
ไปครับพี่
AK117 ของใครอ่ะช่วยบอกหน่อยได้ปะ
ใคร ของซุด
ซุดใช่ไหม
มันอยู่เอพี่มันอยู่เอแบบมันอยู่เอพี่มันอยู่เอ
เฮ้ยมาว่ะ AK117 มาว่ะ
มาวะเสียดมาวะ
เออ
บี
แต่ว่า AK17 อ่ะน่าจะต้องเล่นระยะนั่นแหละตอนนี้คือตาแรกของผมด้วยนะแล้ว
โอ้ยเฮียโอ้สไน
หายสามไว้
ก็มาเจอน้องเขาตาแรกเลยนะอาจจะมีเหวอกันบ้างนะครับช็อตนี้แต่ว่าหลังจากเมื่อกี้ลองยิงดูอ่ะมันเป็นระยะไกลเอ้ยมันเป็นระยะใกล้แต่ว่าน่าจะต้องลองยิงระยะกลางๆอ่ะน่าจะเหมาะนะครับ
เป็นไงพี่ AK พอได้ไหม พอได้ ไม่ เร็วมากไม่ช้าไป ก็แม่นยำก็พอดี
ใช่ใช่สวยอยู่ ฝากหน่อยนะ
คือผมก๊อปปี้แค่บางส่วนแล้วที่เหลือก็มาจัดแต่งเองก็มีประสบการณ์เล่นด้วยพี่ก็เล่นไปเรื่อย
เฮ้ยพี่ไม่ชินเลยว่ะ loadout เนี้ย ใช้เป็น Stim Shot ด้วย
เนี่ย
โอเค
ไปพี่บีเข้าตัว
ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยโดนอะไรอีกอะวอร์มไปสัก2ราวยาวๆให้ผมวันนี้
คนนิ่งอ่ะ
ปืนใหม่โกงจังวะ
โอ้โห เฮ้ย snipe คม snipe คมแต่พี่ขอวอร์มเหมือนนะตาแรก
นึกว่า
ไหน
ของวันไอตอนแรกอาจจะมาขอของแต่งแล้วก็แบบจะไปเล่นเองไงแต่ว่าเป็น
ผมพูดตรงไป
FC ก็ต้องเล่นด้วยใช่ปะ
เจอออนไลน์พี่
<laughs> พี่ไม่ค่อยได้เล่นดาบกับระเบิดอะมันแบบว่ามันไม่ได้บู๊อะสังเกตพี่ดิสไตล์แบบวิ่งเข้าเร็วจัดเนี่ยเป็นไงยิงได้ตัวหนึ่งแล้วก็ตาย
ดูพี่ ดูคลิปพี่ดูคลิปพี่ตลอดพี่
เฮ้ยจริงดิโอ้โหพี่ต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมต้องจริงจังจริงๆแล้วแหละ
นี่ของพี่เล่นทีนี่เข็มฉีดยาจิ้มปั๊บวิ่งใส่เลย
เฮ้ย
อัดฉีดอัดฉีด
ฉีดอัดฉีด
วิ่งไวเลยนะวิ่งไวเลยนะ
ใจเย็นครับ เอาดิได้ไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหตัวนี้ผมไม่ทันอีกอะ
อยู่บ้านไออยู่เชื่อมพี่
ได้ตัวหนึ่งเลยก็ตายได้ตัวหนึ่งเลยก็ตาย
ข้างมาตัวตรงนี้
โอ้ ยเอาเรื่องวะ
โอ้
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
โห ยิงไม่โดนเลยเว้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้น
ตาแรกพี่
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
อยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตาแรกพี่ตาแรกตาแรก
นี่คือปกติเนี่ยพี่จะมาขอของแต่งเสร็จปุ๊บใช่ปะจะไปวอร์มสักตาสองตาไงโอ้โหเปิดมานี่เอาจริงเลยเนี่ยยิงตัวหนึ่งก็ตายยิงตัวหนึ่งก็ตายเนี่ยยังไงนะซุด <laughs> ช่วยบอกคุณสมบัติของแต่งนี้หน่อย
เต้นพี่ตื่นเต้นมือสั่นหมดเลย
เดี๋ยวไปให้พี่แบกออนไลน์ก่อน
แต่ไม่เปิดไฟมาเอาซะหล่อเสียงหล่อเลยเสียงแล้วแม่งก็ไม่พูดเลยนะ
แบก frontline ไหววะ อุ้ย
คุณอยู่ ให้น้องบอกให้เพื่อนๆเงียบเสียงไว้ก่อน
โอ้ยสวย โอเคได้ไปสองครับ
เงียบก่อนเงียบก่อนดูฟัง อย่างคุ้นๆเปิดมา STT นี่เอาใช่เลยเริ่มแล้วเริ่มคุ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เอพี่เอเอเอ
ไปแล้วไปแล้วฉีดจิ้ม
สวย
ตายพี่ตายตายตาย
เฮ้ยแจ่มเลยแจ่มเลยแจ่มเลย เฮ้ยชนะได้ดิเปลี่ยนฝั่งแล้วอะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ตีตื้นนะต้องตีตื้นนะ
มันไม่ไหวกับผม
เฮ้ยแต่ว่าปืนเล่นดีนะปืนเล่นดีนะครับเนี่ยเอาจริงผมคิดว่าปืนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าอยู่ในระดับที่ยิงแบบไม่ได้ไกลมากอะ
พี่ลองใจด้วยมันถึงจะไปรอด เฮ้ยเล่นไม่ได้ลืมปืนกล
น่าจะเข้าไหนตรง
เอ๊ะไป บนไปสองตัวพี่สองตัว
สองตัวไหนวะ
สามสามพี่สามสาม
สวยแล้ว
อุ้ยได้
แม่งเยอะเลย
สามตัวน่าจะต้องแอบหลังอันตรายครับ
อยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่อง
โอ้โห เฮ้ย วิ่งดิ วิ่งดิรออะไรอะ เฮ้ยกดผิดเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่น่าทันแล้วปะ โอ้โหซ้าย โคตรจึ้งเลยตาแรกก็มาเลยว่ะ
ขอความคิดเห็นปืนที่ มันยิงพี่เมื่อกี้หน่อย
มันยิงพี่หรือพี่ยิงมัน
ไอเขาไอที่เขายิงพี่อ่ะอยู่ตรงทางแยกอยู่ด้านล่างอ่ะ
<laughs> ได้นะ ไม่รู้อ่ะมันหน้ามือตามัวไปหมดเลยเมื่อกี้ เฮ้ยไหวไหวเฮ้ยไหวชิว
เปรียบเทียบใส่กับ
ก็สวยไปดิ
กำลังไปพี่กำลังไป
โอเค
อีกตัวเดียวตัวเดียวอยู่ด้านบน
บนรอข้างบน
ที่บน
เอพี่เอข้างล่างนี่
เฮ้ยเฮ้ย AK117 ดีว่ะสุด
สวย
เกินพี่ไม่ค่อยได้เล่นด่านวางระเบิดเลยนะแต่ว่าปืนมันยิงกลางดีว่ะเฮ้ย10
ครับพี่
คิวไปแล้วอ่ะ
ใต้พี่
พี่ตัวแบกของพี่เลยดิ
อ๋อคนใต้นี่
แล้วน้องเป็นคนใต้
อ๋อใช่อ่ะโอเคโอเคสำเนียงน่ารัก
คนปัดลุก
ชอบฟังคนใต้เดี๋ยวพี่เป็นคนเหนือนะ
ต้องให้คนใต้ดักไป
ก็พี่โกหกพี่ โกหกพี่พี่ก็คนใต้
โอ้ยบีเยอะเลยพี่บีเยอะเลย
บีเยอะใช่ไหม
อุ้ยแม่งสี่ตัวเลยพี่
8ตัวเลยเหรอ
พี่โกหกไม่ได้พี่เป็นคนใต้
สี่สี่พี่สี่
โกหกผมไม่ได้หรอกพี่เป็นคนใต้
นึกว่า8ตัว
เชื่อมเอเชื่อมเอมีพี่
โอ้ย
โกหกผมไม่ได้พี่เป็นคนใต้ ไม่รีเลือดก่อนนะไม่รีเลือดก่อนนะ ตาย
เฮ้ย
เรียงบนข้างบนข้างบนบนบีบนบีบนบี
ใช่ใช่ข้างบนมีนะ
อุ้ยเฮียแม่งมาแล้ว
มีบนมี
เข้าเลยเข้าเลย โอ้ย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 สวยสวยสวยเหล็กตัวเดียวน่าจะอยู่ตรงเชื่อมปะลงมาแล้วลงมาแล้ว
ครับ
สวยกูเลยกูเลยกูเลยเร็ว เอออย่าหลุดมือเด้อ
ถาม
พี่โกหกไม่ได้พี่เป็นคนใต้
เอาพี่เป็นคนใต้อะไม่ใช่พี่เป็นคนเหนือ จริงจริง
มันมีคลิปหนึ่งที่พ่อพี่โทรมากลางไอ้อันนี้พี่อัดคลิปอยู่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช
ใต้
่
สำเนียงใต้พี่รั่วเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่พี่เป็นคนเหนือจริงๆคนเหนือคนเหนือคนเชียงใหม่เลยเนี่ย
อันนี้อยู่ปัตตานีป่ะพี่อยู่ปัตตานีป่ะ
เหนือปัตตานีเล็กน้อยเหรอไม่ใช่ เฮ้ย เอาดิเร็วกว่าเว้ย
พี่บน
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนไกลเลยวะเฮ้ยสู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ย
ถามได้เราคมกิบเนี่ยสไนด์
ป๊บโอ้โหสไนคมกิบ
คือเพื่อน
เออเอาวะเรามาดู
ลงไป
AK117 ของเซตของน้องซุดกันดีกว่านะครับผมว่าจะไหวหรือไม่
เข้าหลังดีกว่า
จริงๆแล้วช่วงนี้ผมก็น่า
มาแล้ว
แป๊บ
จะ
เข้าหลังอยู่เข้าหลังไม่ได้เข้าหน้า
สุ่มนะผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์สุ่มเล่นกับFC
นี่ไง
อ่ะผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วเพราะว่าคนเล่น
นี่เหรอ
Call of เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะผ่านตาผมมาบ้างเลยนะ
โคตรมันไม่ตายอ่ะ
เออ
เฮ้ยโอ้โหคาห้องเลย
เราให้พี่เข้าไปค้อนไลน์ต่อ
<laughs> โอ้โหไปแบก frontline อ่ะเฮ้ยแต่ปืนน้องเขาดีเดี๋ยวเราไปลองไหมเฮ้ยเล่นดาบระเบิดก็จัดไป11ตัวก็พอได้นะเซตนี้เอาไหมเอาไหมเออ frontline นี่แหละพี่ขอเปลี่ยนนิดนึง จริงจังนะ frontline เล่นกันบ้างเปล่าเล่นเปล่าปกติ
เล่นอยู่พี่เล่นอยู่
เล่นอยู่พี่นั่น
นี่เป็นทางพี่เลยแต่ว่าวันนี้มาลองปืนนะอย่าแบบอย่าซีเรียสนะพี่แบบ
นานทีแต่ส่วนมากจะ แต่
ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ AK117 อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่มีซี ลงได้ก็ขึ้นได้พี่
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรพี่ผมขึ้น Legend แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะ re rank แล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วพี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฟินิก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 
อ๋อไม่วันเนี้ยคอนเทนต์คือปืนของซุดเลยนะเว้ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยมึงคนมึงได้ออกช่อง
เออ
ไม่คือ อ๋อพี่ผมคิดชื่อคลิปได้แล้ว
อะไรอะไร
สุลต่านแจกปืนให้ FC
นี่ไง
ไม่เว้ยคลิปเนี้ยคลิปนี้คือพี่จะมาหาคนที่มันสร้างห้องอะไรแบบนี้แหละอย่างกับเราเนี่ยแหละแต่ว่าพี่จะมาขอของแต่งเว้ยเพราะว่าพี่เบื่อกับการแต่งปืนแล้วพี่แต่งไปเป็นล้านเซตแล้วมั้งเนี่ยขี้เกียจแล้วอะไปหาของแต่งคนอื่นเผื่อว่าจะเจออะไรดีๆไงเจ็ดเอาว่ะ
นี่
เรา damage หนักอ่ะ
ซุด confirm แต่ถ้าเล่นมาแพ้รัวๆนี่ไม่เอานะซุดไม่ได้นะ
ดีพี่ไม่ซื้อ
<laughs>
เราดูพี่
เฮ้ยเราจะสู้จนตัวตายเว้ยเดี๋ยวพี่เอาปืนของซุดให้มาคอนเทนต์วันนี้ได้ปืนแล้ว เดี๋ยวจับวางให้หมดเลย
วันนี้ สุลต่านจากอินเดียแดงจะมาแจกปืนให้น้องๆเล่น แล้วเอาให้มันครบทุกกระบอกเลย
อินเดียแดงไหนเนี่ย ไปไปลุยดิเฮ้ยอย่าไปกลัว โอ้โหสไน
ฝั่งนู้นมันมาเป็นแค่เลยพี่
ใช่ใช่
ไม่กลัว
โอ้ยพี่โดนว่ะ สวยละ <laughs> ใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคน โซนไว้ก่อนโซนไว้ก่อน
วันนี้เลือดมันห้าวพี่
เราต้อง save ก่อนพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไหนวะ
โอ้ย
โอเคทุกคนโซนไว้โซนไว้
เหี้ยยิงขา พี่มันยิงขาผมพี่
อุ้ย โดนว่ะเฮ้ยได้อยู่แพ้ชนะไม่เป็นไรเว้ยเรามาลองปืนเว้ยระวังระวังไอ้ซ้ายขวาด้วยนะ
มันยิง
เดี๋ยวดูซ้ายกันมาเดี๋ยวพี่ดูขวาให้
โอ้ไกลไป
เดี๋ยวพี่ดูขวาให้ไปดูซ้ายกันเลย ไปดูซ้ายกันเลยเดี๋ยวพี่ดูขวาให้เอ้ยสวยละ
ซ้ายแตกพี่ซ้ายแตก
เดี๋ยวโถม เดี๋ยวโถมซ้ายกันเลยนะเดี๋ยวพี่ดูขวาคนเดียว
ไอตัวนึงมันนอนยิง
โอเค
ตายตัวยิงคอมันตายแล้ว
โดนระเบิดตายโดนระเบิด
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ดูขวาให้
ตายตัวนึง
โอเคโอ้ยโอ้ยมีอีกตัวว่ะ <laughs> เฮ้ยเขาตึงว่ะเขามาเป็นแคนว่ะเฮ้ย
แม่งมันเยอะจังวะ
โอเคสวย
ไม่นอนอยู่ข้างรถบัสเลยว่ะ
โอเคสวย
ปืนเร็ว
อุ้ยระวังระวังสวยสวยสวยเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยห่างกันแค่แบบ9ตัวเอง
เยอะไม่เยอะไม่เยอะพี่เดียว
<laughs> เฮ้ย กะจะดูขวามาโทษทีเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เราต้องชนะให้ได้เว้ย AK4 AK117 อ่ะ
ตานพี่สุลต่าน
ตัวไม่เยอะ10ตัวไม่เยอะ
เอออย่าไปหยองอย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
<laughs>
บอยพี่รวยพี่
มากูบัฟแล้วนี่ กูบัฟแล้วมึงมาเลยมึงมาเลยดิ
เอาดิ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 กลัวเหรอ
ไม่ลงหรอกเราไม่ลงหรอก
เอาดิเฮ้ยไม่ตายโอ้ย เอาดิได้ไป2เว้ยปล่อยหมาไปช็อตหนึ่ง อย่าไปหยองทุกคนอย่าไปหยอง
คนอย่าไปหยอง
โอเคสวยเดี๋ยวพี่ยำให้
สวยเดี๋ยวพี่
เอาให้เละ
ไปพี่บ่าวจัดไป
ต้านทานมาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันมีเกาะเฮ้ยหมา
แป๊บนึงมันมีเกาะ ไปพี่หมา
เฮ้ยอีก5ตัวเว้ยน้อง
ๆน้อง
ตามทันไปพี่เราตามทันแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save ก่อนใจเย็นมันลุกเครื่องมาแล้ว save ก่อน save ก่อนอย่าเพิ่งออก
เครื่อง save ก่อน
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเรา แบบสไตล์หน้ากระดานไป
เล่น
อุ้ย เฮ้ยเราไม่ต้องออกแล้วเรา save เลย
เรา
โหยิงไกลไม่ค่อยได้ เฮ้ยบนบ้านเหรอได้ปะ สวยสวยสวย save ก่อน save ก่อนทุกคน
สวยสวย save ก่อน save ก่อนทุกคน
รู้ละเดี๋ยวพี่จัดซ้ายให้
รู้ละเดี๋ยวพี่จัดซ้ายให้
โอ๊ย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 
แบบงงๆแบบ
ว้าว
โหยากอยู่นะ ไหนวะ
ได้สี่ตัวเอง
จะไปต่อยอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้แม่ชัวร์
โอเคสวยครับสวยครับ เฮ้ยเหล็กตัวเดียวเว้ย เดี๋ยวพี่ขอเป็นตัวท้ายเอง เฮ้ยอยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลยไม่ต้องออกไม่ต้องออก
จัดไปพี่จัดไป
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
save สูงแล้ว
ไม่ต้องออก
save 1,000,000%
โดนล็อกโดนล็อก
1,000,000%
เฮ้ยมีคนขึ้นบ้านเปล่า
มีคนขึ้นบ้านเปล่า
เฮ้ยสวยเว้ยสวยเว้ยไม่ต้องออกไม่ต้องออก
สวยเว้ยต้องออกไม่ต้องออก
9ตัว
แคมเลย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 
เฮ้ยสวยเว้ย
เฮ้ยสวยเว้ย
เออเดี๋ยวพี่ตัวท้ายเอง เฮ้ยเฮ้ยสวยเว้ยสวยเว้ยถือว่าเป็นการทดลองปืนที่ดี โคตรแจ๋วซัดไปกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ย20ตัว20ตัวได้อยู่ได้อยู่20ตัวถือว่าเป็นการทดลองปืนไว้น้องๆอย่าไปซีเรียสเฮ้ยปืนสุดดีอยู่พี่ยิงไป20พี่กดไป20ตัวคิดเอาได้อยู่แต่ว่าพี่คิดว่าใน AK117 เซตนี้มันข้อเสียหนึ่งอย่างมันควบคุมยากไปนะยิงเรายิงไกลๆไปนิดเดียวนิดเดียว
ว่ามันไม่พนามือพี่หรอกพี่ใช้ใจโลอยู่
<laughs> มันไม่เกี่ยวของแต่งนั่นแหละอะไรเพื่อนอีกคนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่แชทโลก
อ้าวเหรอ
มาเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้ได้20 kill ก็ถือว่าโอเคนะครับในเซตเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะมาสรุปช่วงท้ายนะครับแล้วก็จะมาบอกเซตของแต่งนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะทุกคนวันนี้ก็ลองมาเล่นแบบชิวๆก่อนแล้วกันเฮ้ยมาแล้วว่ะ หูยถ้ามา Hijack นี่มันต้องแบบ snipe นะเนี่ย แต่ว่าผมต้องเล่นเป็น AK117 ว่ะเอ๊ะไหวอยู่มาครับมาครับอันนี้ก็น่าจะตาท้ายแล้วมั้งนะครับผมทุกคนโอเคน้องอันนี้ก็น่าจะตาท้ายแล้วนะ
พี่ครับ ตอนนี้พี่ต้องแบกผมนะ
สวยแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราทำได้เว้ยเราทำได้เว้ย2-2อยู่
โดดปาดหัว
เอาดิ
อันนี้ตาสุดท้ายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
งั้น
สุดฝีมือแล้ว
งั้นผมก็ขอเปิด
มันคมว่ะพี่มันคม
งั้นผมก็ขอเปิดบังไฟ
ระวังนะ โอ้โหมันดักเลยว่ะ ขวามันดักเลยนะระวังนะเดี๋ยวพี่เปิดขวาให้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเดินขวานะ
ไปซ้ายให้
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในเรือเรา มันอยู่ฝั่งเรา เฮ้ยโดนอีกแล้ว เหมือนมันจะอยู่ข้างบนว่ะ
อยู่ด้านบนพี่ด้านบนด้านบน
โอเคพี่เก็บแล้วบนอะได้อีกตัว ล็อกกลางก่อนอย่าเพิ่งออกกลางนะกลางมันล็อกอยู่ล็อกอยู่ซ้ายเดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก โอเคสวย โอ้ย snipe snipe
ผมไปยัดให้นะผมเล่นนักสอง
อยู่ซ้ายมือพี่
โอ้ snipe มันล็อกว่ะอยู่ซ้ายใช่ไหม
ซ้าย
โอ้โห โดนสองป่ะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอเค18 เท่าเลยเว้ยได้เว้ย
ไม่ทัน
เที่ยตายคู่เลยแต่ไลฟ์ไปพอดีเอง
โอเคพี่ได้ไกลพี่ได้ไกล
เข้ามามันเข้ามาในเรือเราแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูยาวคนหนึ่งนะดูยาวคนหนึ่ง
ไม่โดน
โอ้โหปืนมัน ยิงใกล้อยู่ว่ะ
โอ้ยสั้นกวาดเลยพี่ไม่ใช่ไอ้ฟินิชคู่กวาดเลยพี่อยู่ในบ้าน
พี่ระเบิด
เออใช่เฟนิกซ์คู่เฮ้ยเอ้าอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมันเข้าหลังเว้ยเฟนิกซ์คู่อ่ะ มันอยู่ในบ้านเราเลยเว้ยระวังนะปาระเบิดไปก่อนเลย สวยเว้ยสวยเว้ย โอ้โห30ไปแล้วว่ะ
นิดเดียวนิดเดียว3,000แล้วพี่
เฮ้ยทัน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 ใจเย็นใจเย็น พยายามล็อกบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าพี่ว่าเฟนิกซ์มันเข้าเร็วมากเลยนะอยู่ในบ้านไว้ก่อนถ้าใครเล่นปืนยิงไกลอ่ะอย่าเพิ่งออกนะ
ฟินิชคู่อ่ะ
โอ้โห snipe ว่ะโอ้พี่อยากจับ snipe มากเลยตอนเนี้ย
เข้าบ้านแล้วพี่ไปไหนเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านอีกแล้วเหรอ
อยู่ขอบบ้านพี่ ขอบ้านซ้ายมือเออขวามือพี่
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วระวังหลังขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ได้นี่เก็บสองได้ตัวเดียว
สวยสวยพี่ขึ้นบ้านมัน แป๊บนึงนะ พี่อยู่บ้านมันอยู่พี่อยู่บ้านมัน
แม่เข้า
พี่อยู่บ้านมัน
ระวังด้วยระวังด้วย โอ้ยเฮียระเบิดลง
ระวัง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 
อุ้ย เพื่อนตายลืมเห็น
ไปไหนคู่มาอีกแล้วเฮียไปจังอ่ะ
สวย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  ล็อกอยู่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ใจเย็น โอเคสวยสวยสวยทุกคน
สไนอยู่ซ้ายสไนอยู่ซ้ายเราสไนอยู่ซ้ายเรา
สวยสวยสวย snipe อยู่ไหนนะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคสวยสวยสวย ล็อกเลยล็อกหน้าบ้านเลยไม่ต้องออกนะอย่าเพิ่งใจเย็น
ไปไหนตู้ซ้ายไปไหนตู้ซ้าย อยู่เราบ้านเราบ้าน
ล็อกหน้าบ้านล็อกหน้าบ้านไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
มามามา ไอ้เหี้ยปัดปุ๊บมา
โหไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยยิงให้พี่หน่อยเฮ้ยใกล้แล้วเว้ย45-47ไว้แผนนี้ได้แต่ว่าถ้าทีมเราน้อยไม่ต้องไปกดแล้วนะใจเย็นเฮ้ย
จะทันแล้วจะทันแล้ว เดี๋ยวได้
โอเคสวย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 ไปไปไปไหลเลย
ต้องมา
ขวาดูขวาดู สวยละ ผมไม่ตายว่ะ
เหล็กเชี่ยอะไรตอนนี้ เฮ้ยขอร้องเลย
มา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 ทันแล้ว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 
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ในเดี๋ยว ในห้องกลาง
คือสั่นเลยพี่ผมยิงไม่ได้เลยนี่ผมไม่ยิงแล้วผมหมอบอยู่ฐานแล้ว
ไม่เป็นไรโอเคโอเคหลบก่อนก็ได้
ในคนรับเลยข้างบนรับ
ไม่ไหวหลบก่อนไม่ไหวหลบก่อน
สามตัวสามตัวพี่
เต็มเลยข้างบน
ไม่ไหวหลบก่อนไม่ไหวหลบก่อนใจเย็น
ล็อกข้างบนล็อกอยู่
ผมนอนอยู่ฐานอ่ะผมบอกเลยผมไม่วิ่งอ่ะ
สวยสวยสวย save ไว้ save ไว้ save ไว้
แล้วสามแล้วสามแล้ว
เอ้ยอย่าไปสู้ตัวบน เสียเปรียบ
ขึ้นบนหน่อยพี่ไปได้
หลังคา
สวยเว้ยสวยเว้ย
ห้าห้าห้าแล้ว
โอเคสวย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 
รอเลยรอเลยรอเลย
5-6เลยเว้ยนำเลยเว้ยเฮ้ยนำเลยเว้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอเคสวยสวยสวยได้เว้ยได้เว้ย
อยู่ได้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 อยู่
5-7เว้ย 5-7 เท่าเว้ย
ค่อยเล่นค่อยเล่น ข้างบนนะ ซ้ายไม่ทางซ้ายบ้านใครอยู่บ้านมันนะ
โอ้โหโดน เชื่ออีก2ตัวเดฟเลยเดฟอะไรวะ save เลย save เลย อีกตัวเดียวโอ้โหอีกนิดเดียวเว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห50
ถือว่าสวยถือว่าสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโหช่วงหลังเข้ามานี่สูสีเลยนะได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรเฮ้ย18ตัวอีกแล้วนะรอบนี้ได้อยู่นะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวแผลเลยไง
เราไอ้นี่เฉยเว้ยตื่นเต้นไงเล่นกับพี่อ่ะมันไม่ชินใช่ไหมล่ะไม่เป็นไร
ใช่พี่
เออใช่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 มันก็มีส่วนอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
ยิงผมยับเลยผมไม่ได้ยิงมันเลยรอบตะกี้นี่
<laughs> ไม่เป็นไร
มีคนบ่นแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งหัวร้อน
อย่าเพิ่งหัวร้อนใจเย็น
ขอไปดูคลิป
โอเคเอ้ยเย็นนี้เลยเดี๋ยวตัดแล้วเนี่ยโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการทดลองเล่นนะครับเซตของน้องซุสนะครับเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมอย่างที่เห็นไปนะครับเซตของน้องเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพิ่มระยะนะครับคือน้องเนี่ยจะมี หัวคิดที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าในการที่เราใส่ perk เป็น long shot เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเพิ่มระยะ damage ได้ 10% น่ะไม่ได้น้อยเลยนะครับและก็มันจะไม่มีข้อเสียเลยเว้ยคือการใส่ perk แบบนี้ก็ช่วยเพิ่มทำให้ปืนเรายิงได้ไกลมากขึ้นนั่นเองโดยที่เราไม่ต้องไปเสียข้อเสียอะไรต่างๆเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นเจ้าปากกระบอกปืนเก็บเสียงเนี่ยเห็นปะมันก็จะเพิ่มระยะ damage เยอะก็จริงนะครับ25อะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ความแม่นยำไม่เล็งยิงด้วยแต่ว่าน้องเขาเนี่ยเลือกที่จะใส่เป็น perk เนาะแล้วก็ลำกล้องปืนเนี่ยน้องเขาใช้เป็นระยะ damage นะครับบวกมา20แล้วก็แรงดีดแน่นอนรวมถึงความแม่นยำแต่ข้อเสียเนี่ยไม่มีเรื่องของ performance ตัวปืนหลักๆนะครับมีแต่เพียงว่าปืนมันอาจจะหนักขึ้นนะครับที่ทำให้ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยเพิ่มไปถึง 11% นะครับส่วนพัน ท้ายเนี่ยน้องเขาจะใช้เป็นไม่ติดพันท้ายนะครับเนื่องจากว่า น้องเขาน่าจะชอบการเล่นแบบเข้าชาร์จแบบระยะกลางนั่นเองนะครับคือการที่ใช้แบบไม่ติดพันท้ายเนี่ยก็จะช่วยแบบระยะเวลาเล็งยิงของเราอ่ะมันจะลดทอนไปจากของแต่งที่มันเสียไปเว้ยแต่ว่าข้อดีที่มันได้มาหลักๆเลยก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่เว้ยทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ magazine ก็ปกติครับ magazine ก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับเน้นการยิงกลางไกลได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าแนะนำนะครับคิดว่าน่าจะ40อะเพียงพอแล้วนะครับถ้าจะใส่นะส่วนต่อไป grip หลังนะครับอันนี้ก็ผมใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับคือเจ้าตัวนี้มันจะเพิ่มเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับช่วยทำให้เราแม่นยำมากขึ้นในการยิงนั่นเองแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับข้อเสียคือยิงระยะไกลอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับอาจจะมีเรื่องของระยะยิงที่มันไกลขึ้นก็จริงแต่ว่าควบคุมเนี่ยอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับเวลายิงไกลเนี่ยมันก็ถ้าเราไม่ได้ใส่ scope อ่ะมันจะดูยากนิดนึงนั่นเองนะครับมันก็จะมีแค่นี้แหละทุกคนที่เป็นข้อเสียนะครับยิงไกลอาจจะดูยากและก็สายนิดนึงแต่ด้วยเรื่องของระยะใกล้เนี่ยกับระยะกลางผมคิดว่าดีมากๆเพราะว่า AK117 มันลั่นเร็วเว้ยอันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับสำหรับ AK117 นะทุกคนแจ๋วโอเคเซตในวันนี้ที่เราได้มานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการขอเซตของแต่งจาก FC ไม่ใช่ FC หรอกถือว่าเป็นการขอของแต่งจากคนในเกมแล้วกันนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาว่าจะให้ชื่อคลิปอะไรจะให้ชื่อคอนเทนต์อะไรขอสั้นๆนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ